ยังไม่ได้เสื้อเฟิร์สมันผลิตอยู่ปะ เดี๋ยวเจอกันอะไรนะครับ กำลังอยากได้ทั้งสองสีเลยครับกำลังเอาหมดครับ <laughs> ถ้ามีสีส้มก็จะได้มีเหมือนทุกคนไงใช่ไหม ใช่ ฉันเป็นส้มๆนะ อะไรนะ ฉันขอสีขาว อ๋อตอนแรกเขาต้องขอสีดำเหรอ อ๋อมันทำสีขาวกับสีส้มใช่ไหม โอเคงั้นเอาสีดำ ครับ โอ้ย เอาจริงๆนะฉันรับมือไม่ถูกนะเวลาโดนจีบอะ มันเป็นเขินนะมันเป็นเขินจริงๆอะไรอะอะอะ โอ้ยนั่นแหละชอบจีบกันก็บอกฉันบอกอยู่ว่าทำตัวไม่ถูกอะ อ่ะอ่ะจ๋า มัมหมี่ไหนมัมหมี่มัมหมี่โอ้มัมหมี่เต็มเลยโอเคแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋า รับเพิ่มรับเพิ่มแม่จ๋าแม่จ๋าคนไหนเดินผ่านไปผ่านมานะครับผมชื่อข้าวตังนะครับ ชื่อข้าวตังนะครับแม่แม่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> พามาเซ็นทรัลระยองอีกได้นะครับครั้งหน้าพาเฟิร์สมาด้วยก็ได้นะครับ ครับผมครั้งหน้าจะได้ไม่เหงาไงครั้งหน้ามาสนุกกันอีกเนาะทุกคน ขอให้ อยากอวยพรเยอะแยะไปหมดเลยอยากอวยพรเป็นปีใหม่ด้วยอ่ะ ครับรวดไปปีใหม่เลยแล้วกันนะครับก็ขอให้ปีใหม่ปีหน้านะครับทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะครับมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆปังๆนะทุกคนนะแล้วก็มาเจอกันอีกนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องข้าวตังถ่าย story นะคะ ด้านข้างบอก AirDrop ได้ไหมลูกเมื่อกี้ โอ้โห